อ่ะ อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีอยู่ผมตรงนี้นะครับ เอ่อดีเจมาร์นะครับ วันนี้ดีเจว่างครับไม่ใช่ว่างหรอกครับเพิ่งตื่นครับพอดี เพิ่งตื่นจากการตื่นนอนหลับเป็นหลับเป็นตายเลยครับ ก็ว่าจะทำ เอ็ม วี ให้แฟนสาวนะครับ แฟนสาวบอกว่าอยากได้ เอ็ม วี ไม่ใช่หรอกครับทำให้เขาเองนี่แหละ ไปขโมยรูปเข้ามาแล้วก็ต้องทำให้เขาครับ อ่ะรูปนี้นะครับเป็นรูปที่ถ่ายตอนงานวันเกิดของพี่โตเรานะครับ ก็ ใช้ได้ครับมันหล่อครับอันนี้ ของจริงของจริงซูเปอร์สตาร์แห่งโลกครับ แห่งอาณาจักรเลยว่าว่าไปได้
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
รู้ไหมว่าเราเจอกันวันแรกตอนไหน ตอนตอนตอนนั้นเหรอครับ เอ่อรูปรูปคู่นี้จะเป็นรูปคู่ที่ถ่ายกันที่เจอกันวันแรกตอนนั้นแหละครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น เอ่ออันนี้ ภาพนี้คนแต่ง คนแต่งน่าจะเป็นเอ่อ น้องของแฟนสาวผมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ท
เอ่อรูปนี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์ที่เขาเปลี่ยนเมื่อเราคบกันวันสองสามวันที่แล้วนะครับ ทำไมเขาเปลี่ยนเพราะว่า เขา เขาแบบ รูปเก่ามันไม่ work อ่ะเออรูปเก่ามันไม่สวยเท่าเท่ารูปเนี้ย เออเขาเลยเปลี่ยน รูปนี้มัน fake ตัวจริงนี้ โอเคไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องไปดูเอาเอง
ำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ
เฮ้ยอีหยังวะ ติดคุกปะวะ สอนอไหนเนี่ย แต่งรูปอย่างกับติดคุกอย่างกับติดคุกเลย มีกงมีกง
หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผม
อ่ะครับมาดูรูปนี้กันนะครับคือว่าเขาเอานิ้ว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 ชี้เนี่ยเท้าคางไว้ หนักค้างหรือหน้าหรือว่าหน้ามันบานเหรอครับ หัวเถิกครับ ตางแมบ ตาลี มึงมีอะไรดีไหมเนี่ย
ได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
อ่าต่อมาสุดหล่อแห่ง แห่งโลกอาณาจักรจักรวาลนะครับ ทางซ้ายนะครับไม่ใช่ทางขวา รอเล่นครับทางขวาถูกแล้วครับ ทางซ้ายนี่จะเป็น จี วี นะครับมัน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 เป็นแฝดคู่นะครับ เอ่อไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรครับแฝดมันมีชื่อ G ชื่อ V นะครับ กูเรียกแม่งสองชื่อเลยเดี๋ยวมันก็หันมาเองแหละครับ อ่ารูปนี้ถ่ายตอนงานวันเกิดของมิโต้นะครับ หล่อใช่ปะล่ะ คมใช่ปะล่ะ น่ารักใช่ปะล่ะ หม้อใช่ปะล่ะ ไม่ได้หม้อนะครับ
และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพี
อ่ามาถึงรูปนี้กันนะครับ ถ่ายตอนอยู่คลองไผ่นะครับ แม่งไปซะไกลเลยอยู่โคราชไปอยู่คลองไผ่ได้ไงวะเนี่ย ตกใจละสิ ก็ไปทำธุระนิดหน่อยครับ แล้วนี่ก็คือว่ายังไงล่ะ ยังไม่นอนตีสี่มันดีด ดีด ก็เลยถ่ายรูปไว้ เออ ก็ใช้ได้ครับ หล่อครับ แต่ไม่รวย
ยงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสน
อ่าครับ รูปนี้มาดูรูปนี้ครับ รูปนี้ผมเข้าไป อุ้ย ฮ่าเอ้ย คนอะไรเป็นคนน่ารักเลยอ่ะ ก็ตกใจครับด้วยนางฟ้า พอดูรูปถัดไป เอ่อ อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เลยรู้ว่า นางฟ้าตกสวรรค์ชัดๆครับ
ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
น้องคนนี้นะครับ หน้าใสไร้สิว หุ่นดีโอเป๊ะ เออ ตรงนี้มันคืออะไรครับ มันสิวหรือหุดหรือหมัดหรือเหม็บหรือเห็บหมา ไหนบอกว่าหน้าสิวไร้ไร้อะไรล่ะ อันนี้อะไรเนี่ย สิวเหรอ อันนี้แหละเถิก อันนี้ล่ะแมบ อันนี้ล่ะเหยิน เอียงวะ
คืนวันที่เราเคยมี
อ่าแล้วครับรูปนี้ถ่ายงานวันเกิดแฟนของฟ้าแท็กนะครับชื่อน้องอะไรเนี่ยผมลืมละ ถ้าน้องเขารู้ก็ขออภัยด้วยนะผมจำชื่อไม่ได้จริงๆลืม เออ อักแอด เสื้อเหลืองกางเกงยีนจกกระเป๋าข้างหลังผมเหน็บเหน็บปืนนะครับ มีปืนด้วยนะ เออมีมีปืนด้วย ปืนอารมณ์ครับ ใส่แว่น แม่งหล่อเฮียแม่งใช่อ่ะ ดาราอายดาราอาย
ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้
อ้าวตะกี้เนี่ยบอกว่าไม่รวยไงทำไมถือ iPad อ่ะ ไงโน คุณคิดว่า iPad ราคาสามหมื่นเหรอครับ ไม่ถึงครับ มันไม่เกินปัญญาที่ผมซื้อครับ เออรูปนี้อ่ะดูดีเพราะ iPad อย่างอื่น ดูดีไหมไม่ครับ
ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้
อ่าเรามาดูรูปนี้กันนะครับ แฟนสาวบอกว่าให้เอาลงเฟซเอาลงโปรไฟล์เลย เอาลงเลยน่ารักดีหล่อดี พอกูเอาลงปั๊บคนไลค์สามคนคนกดด่าร้อยคน ไงล่ะมึง ไหนบอกไหนบอกน่ารักมึง ไม่เห็นสวยเลย คนไลค์ไม่เห็นมีเลย
ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็น
มาถึงรูปนี้ครับเป็นรูปคู่ที่เราเจอกันวันแรก เจอกันวันแรกก็ถ่ายเลยครับ ใครอายครับผู้หญิงครับคนนี้คนนี้ ผมผมก็เออศาสตร์ เขิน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 นิดนึง เออ
เหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ
เอออันนี้ก็จะเป็น เออถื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 อ ถือพัด พัดสีชมพู เอี่ยงวะ ก็คนนี้ก็จะ เออ หัวเถิก นั่งแมบ เออศาสตร์เรียนไม่เรียน หน้าหม้อ ขี้เละ จะถามว่ากูรักไหมรักครับ ก็รักของผมแหละครับ
ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะ
อ่าครับ ก็นะ รูปก็มีเท่านี้ครับ ไม่ค่อยมีรูปมาก ก็ ทำให้ แฟนสาวนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ ก็อยากให้แฟนดูนะ ก็ไม่อะไรมาก จับใจความเออเพลงเอา อ่ะแค่เพลงมันก็มีความหมายละ พี่พี่ทำให้ก็มีความหมายรวมกันไป ทั้งสองอย่างรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เรารักกัน เพื่อสิ่งเดียว ก็ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลย งั้นก็ฟังเพลงให้จบเลยนะครับ
เพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว โอ้ เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว สัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling, I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling now. No, oh, oh, oh.